เป็นหนึ่งสาวที่มาจากเวทีประกวดนะคะ นิโคลีน พิชาภา มิสไทยแลนด์เวิลด์ประจำปี 2561 ค่ะ ออกมาเผยความรู้สึกว่าดีใจที่เห็นเพื่อนคนสนิทอย่างแพรว แพรววนิชได้ลงประกวดเวที Miss Universe Thailand ปี 2020 นะคะ รวมทั้งยังมีเพื่อนๆของเธออีกหลายคนเลยที่ลงประกวดในเวทีนี้ ส่วนตัวก็ได้ส่งแรงใจไปเชียร์และฝากให้แฟนๆนางงามเลือกเสพข่าวนะคะ เพราะทุกวันนี้ข่าวดราม่าเยอะ อยากจะให้พิจารณาดีๆว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอมค่ะ
คือนิโคลรู้สึกว่ากระแสดราม่าค่ะมันเราต้องฟังทั้งสองฝ่ายด้วย แล้วก็อย่าลืมว่าบางทีโซเชียลมีเดียบางทีข่าวบางข่าวมันอาจจะไม่จริง ถ้าเราจะเสพข่าวอะไร อย่าลืมไปหาข้อมูลเองด้วย
ในฐานะที่เราก็สนิทเนาะกับเพื่อนจริงๆ
อืมใช่เรา
มีการมาเล่าหรืออะไรอย่างงี้ให้ฟังบ้างไหม
คือเขา ก็มีการเล่านะคะ มันก็มีการแบบเหนื่อยด้วยแหละ ส่วนมากมันเหนื่อย แล้วก็อยู่กับผู้หญิงหลาย ๆ คนบางทีเราก็จะอาจจะรู้สึกว่ามันมีพลังบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยเราแบบไม่อยากจะ fight กับใครอะค่ะ
น้องแพรวก็เข้าประกวด Miss Universe Thailand ด้วยได้มีการคุยกันส่งกำลังใจให้กันไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ เอาจริง ๆ เพื่อนนิโคลหลายคนมาก ๆ ประกวดปีนี้ใน MUT ก็ส่งกำลังใจให้กับทุก ๆ คน เพราะว่าเราเข้าใจเราเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อน เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนด้วย ว่ามันเหนื่อยการเก็บตัวก็เหนื่อย แต่ว่าส่งกำลังใจให้ทุกๆ คนก็ทำให้เต็มที่ เพราะว่า Prelim กับ Final Night คือมันเป็นคืนสุดท้ายแล้วที่เราสามารถโชว์ศักยภาพก็เต็มที่กับทุกๆวันค่ะ
ได้เห็นชุดไหมครับที่น้องแพรวใส่ชุดที่แม่ชมส่งมาให้เป็นยังไงบ้าง
อุ๊ย <laughs> เห็นค่ะเห็นค่ะก็สวยหนูว่าคือพี่แพรวแล้วก็ใครหลาย ๆ คนที่เขามีพลังแบบหนุนอยู่ตลอด แล้วก็มีคนช่วยอยู่ตลอดนี่เขาก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่มันดีแล้วก็เห็นความน่ารักในวงการนางงามด้วยค่ะฝากเป็นกำลังใจกับเพื่อน ๆ ทุกคน แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในกองประกวด Miss Universe Thailand นะคะ ขอให้ทำให้เต็มที่ค่ะ ก็เชียร์ทุกคนเลยจริง ๆ ปีนี้ไม่รู้จะเชียร์ใครเลยเพราะว่าเก่งทุกคนแล้วเราก็สนิทกับหลาย ๆ คนด้วยก็เลยแบบอ่ะสู้ๆนะคะทุกคน
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ